สวัสดีค่ะ เทียนอัจฉรีค่ะ นักแสดงจากสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ค่ะ ค่ะสำหรับคำแนะนำจากเทียนนะคะ ที่อาจจะแบบเคยเป็นเยาวชนมาก่อนนะคะ ตอนนี้อาจจะอายุเกินไปแล้วนะคะ ก็ถ้าอยากจะแนะนำน้องๆเยาวชนนะคะ เทียนว่าเราควรเริ่มจากความชอบหรือความถนัด หรือว่าสิ่งรอบตัวเราเลยค่ะ อย่างเช่นน้องๆบางคนนะคะ ถนัดด้านดนตรีค่ะ เราอาจจะมีการสอนดนตรีให้กับน้องๆนะคะ หรือว่าถนัดเรื่องของจิตอาสา เราก็อาจจะทำค่ายอบรมความรู้หรือพัฒนาแกนนำเยาวชนนะคะ ก็เป็นสิ่งง่าย ๆ ที่เริ่มจากรอบตัวเราค่ะ เทียนว่าน้องๆจะทำอะไรก็ได้ค่ะ แค่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วเราอยากที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นค่ะ ก็สำหรับน้องๆเยาวชนนะคะ ที่ทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะ ก็เทียนอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ให้ทำต่อไปค่ะ แม้ว่าวันนี้นะคะ สิ่งความดีที่เราทำเนี่ยค่ะ มันอาจจะยังไม่เห็นผลไปที่ประจักษ์นะคะ แต่เทียนเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะถูกหล่อหลอมมาเป็นตัวเราในวันนี้ แล้วก็สร้างสังคมที่น่าอยู่ไปด้วยกันค่ะ ถึงแม้ว่าความดีมันจะยังไม่เห็นในวันนี้ แต่เทียนเชื่อว่าในอนาคตค่ะ ความดีเหล่านี้จะส่งให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะเชิญชวนน้องๆนะคะ ที่มีความสนใจนะคะ มาร่วมกันเขียนโครงการนะคะ ที่เป็นประโยชน์เพื่อสังคมกันค่ะ โดยนะคะ โครงการไหนที่มีความน่าสนใจนะคะ และสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมได้นะคะ จะได้รับการคัดเลือกค่ะ เพื่อไปสร้างโครงการให้พัฒนาต่อยอดเป็นความจริงกันค่ะทุกคน ใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ วัยรุ่นมืออาชีพ อะไรก็ตามนะคะ ที่น้องๆถนัดมาร่วมกันค่ะ จิตสำนึกรักเมืองไทย จัดโดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ร่วมคิด ร่วมทำ สร้างสรรค์สังคมไทยไปด้วยกันค่ะ